คือตอนนี้เราได้รับการแจ้งเตือนนะฮะ จากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องว่า น้ำก็จะมีการหนุนสูงขึ้นในช่วงเดือนตุลาคมเนี่ย จริงๆน้ำเราจะหนุนสูงช่วงตุลาพฤศจิกาแล้วก็ธันวา3เดือนเนี่ยนะครับปีนี้ก็ช่วงเดือนธันวาเนี่ยได้มีการแจ้งเตือนมาแล้วใน3ช่วงด้วยกันนะครับโดยในช่วงแรกก็ตั้งแต่วันนี้นะครับเป็นวันแรก แล้วก็ไปถึงวันที่8ตุลาคมในช่วงเวลาประมาณตั้งแต่บ่าย3โมงเป็นต้นไปถึงประมาณ 18 นาฬิกาเนี่ยนะฮะ และช่วงนี้เวลาที่เรากำลังให้สัมภาษณ์อยู่นี่ก็เวลาประมาณ 16 นาฬิกากว่าก็เป็นช่วงที่น้ำขึ้นสูงสุดแล้วตอนนี้ ซึ่งน้ำช่วงนี้จะขึ้น ประมาณ วัดระดับที่3เมตร50นะครับซึ่งก็เริ่มมีผลกระทบเล็กน้อยต่อพื้นที่ในเขตเทศบาลนะครับแต่ว่าถ้าระดับที่มีปัญหามากๆจริงเนี่ยต้องประมาณ3เมตร80นะครับคราวนี้ในช่วงที่2ที่น้ำจะขึ้นอีกก็ช่วงตั้งแต่วันที่12ถึงวันที่15ตุลาคมนะครับซึ่ง จะขึ้นในช่วงเวลาประมาณ7นาฬิกาถึง9นาฬิกานะครับ แล้วก็ ในช่วงท้ายปลายเดือนคือ26ถึง31ตุลาคมนะครับก็จะตั้งแต่ช่วงเช้าตรู่เลย6โมงเช้าไปถึงประมาณเที่ยงนะฮะช่วงเดือนปลายเดือนเนี่ยจะน่าห่วงกว่าใน2ช่วงแรก และ2ช่วงแรกเนี่ยน้ำจะประมาณ3เมตร50นะครับที่มีการพยากรณ์ไว้แต่ในช่วงปลายเดือนเนี่ยน้ำจะขึ้นไปถึงประมาณ3เมตร70เพราะช่วงนั้นก็ต้องฝาก เรียนเตือนพี่น้องประชาชนที่อาศัยอยู่ในริมแม่น้ำแล้วก็ที่ราบลุ่มนะครับที่มีโอกาสน้ำ จะขึ้นไปท่วมในบริเวณที่พักอาศัย เพราะว่าน้ำก็จะสูงกว่าในช่วงนี้ประมาณอีก20เซนนะก็เป็นช่วงที่น่าเป็นห่วงฮะ ในส่วนของจังหวัดเนี่ยเราได้มีการ จัดทำแผนอยู่แล้วแผนที่เรามีไว้ตลอดอยู่แล้วนะฮะเพราะว่าสมุทรสงครามเราเป็นจังหวัดที่มีน้ำทะเลหนุนเนี่ยอิทธิพลน้ำทะเลหนุนเนี่ยเป็นประจำในช่วงปลายปีแบบนี้ก็มีแผนเผชิญเหตุไว้เรียบร้อยนะครับแล้วก็ได้มีคำสั่งมอบหมายให้มีการจัดตั้งคณะทำงานที่จะออกไปเป็นชุดเฉพาะกิจในการ เผชิญเหตุกับปัญหาต่างๆเนี่ยนะแล้วเราก็ได้มีการจัดทำ ประกาศ นะฮะเป็นประกาศที่เป็นเอกสารทางราชการส่งให้ทาง หน่วยงานที่เกี่ยวข้องทั้งหมด นะครับแล้วรวมถึงองค์กรท้องถิ่นต่างๆเนี่ยได้ไปประชาสัมพันธ์ ผ่านทางเสียงตามสายหรือว่าปิดประกาศ นะแจ้งเตือนทางออนไลน์อะไรต่างๆเนี่ยเราก็ส่งไปหมดแล้วนะครับตอนนี้เราก็แจ้งเตือนไปจริงๆแจ้งเตือนไปก่อนหน้านี้ประมาณสักร่วมๆสัปดาห์หนึ่งแล้วล่ะนะฮะก็แจ้งเตือนไปแล้วนะครับนอกจากนี้ก็ได้ให้ทางองค์กรท้องถิ่น นะครับได้จัดเตรียม วัสดุอุปกรณ์เครื่องมือเครื่องใช้ต่างๆที่จะช่วยเหลือโดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องของการสูบน้ำนะฮะซึ่งตอนนี้ทางเทศบาลได้มีการติดตั้งระบบสูบน้ำไว้แบบอัตโนมัติเลยนะฮะถ้าน้ำขึ้นมาเนี่ยพร้อมที่จะเปิดสูบออกทันทีนะครับแต่ว่าก็อยู่ที่น้ำหนุนสูงหรือ ปริมาณน้ำมากหรือน้อยด้วยนะครับถ้าน้ำปริมาณน้ำที่ล้นตลิ่งเยอะๆเนี่ย กำลังการสูบของเราก็อาจจะสูบออกได้ไม่เพียงพอแต่ว่าถ้าเป็นน้ำระดับประมาณ 3.5 เนี่ยเราคิดว่าเราสามารถที่จะช่วยเหลือไม่ให้น้ำเข้ามาในพื้นที่ที่เป็นพื้นที่ชุมชนได้ฮะสามารถดำเนินการได้นะครับตอนนี้ก็ตั้งไว้4 จุดริมแม่น้ำในเขตเทศบาลนะแต่ว่าในส่วนที่เป็นพื้นที่นอกเขตเทศบาลไปนะครับในพื้นที่ของอำเภออัมพวาและอำเภอบางคนทีเนี่ยนะเรามีการแจ้งเตือนให้กับพี่น้องประชาชนได้เฝ้าระมัดระวังเอาของขึ้นที่สูงรอไว้นะฮะแต่ว่าการหนุนของน้ำทะเลเนี่ยมันจะเป็นช่วงระยะเวลาสั้นๆนะครับก็ขึ้นประมาณสัก 2-3 ชั่วโมงแล้วก็น้ำก็จะลงไปแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยถ้าไม่เก็บของขึ้นที่สูงเนี่ยบางทีก็เสียหายแล้วเพราะนั้นก็จะมีการแจ้งเตือนเพื่อให้ขยับขยายของให้หนีน้ำขึ้นไปหน่อย มีการจัดเตรียมกระสอบทรายฮะ สำหรับพี่น้องประชาชนที่ เขาคาดว่าหรือว่ามีความกังวลว่าน้ำอาจจะเข้าไปในบ้านในอะไรเนี่ยก็สามารถที่จะไปขอกระสอบทรายได้ที่ อย่างเขต เทศบาลนี่ก็ขอได้ที่เทศบาลเมืองใครต้องการกระสอบทรายอะไรก็ไปสามารถที่จะไปขอนะแล้วก็พื้นที่อัมพวากับบางคนทีก็เช่นเดียวกันนะครับองค์กรท้องถิ่นต่างๆก็จะได้จัดเตรียมสิ่งของต่างๆพวกนี้นะครับไว้คอยดูแลพี่น้องประชาชนหากมีความประสงค์ที่จะไป นำกระสอบทรายไปป้องกันบ้านเรือนของตัวเองอะไรนี้ก็สามารถไปเบิกได้ครับอันนี้ก็เป็นการเตรียมที่จังหวัดได้ดำเนินการมาตลอดฮะ คือเรามีชุดเฉพาะกิจที่จะพยากรณ์เหตุการณ์นะฮะมีการทำนายมีการคาดการณ์เหตุการณ์ไว้ตลอดอย่างที่ผมเรียนไปแล้วนะก็จะมีคณะทำงานที่เฝ้าระวังนะครับแล้วก็องค์กรท้องถิ่นทุกแห่งเนี่ยโดยท่านนายกองค์กรท้องถิ่นทุกแห่งก็จะได้แจ้งให้กับเจ้าหน้าที่นะครับในเรื่องของการที่จะต้องเตรียมความพร้อม ที่จะต้องเตรียมปฏิบัติงานหากมีเหตุฉุกเฉินอะไรตลอดแต่อย่างไรก็ตามถ้ามีเรื่องที่จะแจ้งเนี่ยนะก็ แน่ๆคือไปที่องค์กรท้องถิ่นของทุกแห่งนะครับใกล้บ้านเลยฮะนะครับก็จะมีทีมงานที่สำหรับลงไปให้การดูแลช่วยเหลือนะในเขตเทศบาลนี่ก็เป็นเทศบาลเมืองนะฮะหรือว่านอกจากนี้ก็จะเป็นที่ว่าการอำเภอทุกแห่งซึ่งมีท่านนายอำเภอเป็นผู้บัญชาการอยู่แล้วนะครับในเรื่องของการที่จะช่วยเหลือพี่น้องประชาชนต่างๆได้นะฮะ